แต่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 ให้ตายเถอะ กันซอครับเพื่อนๆลืมเอาสมุดไปด้วย ลืมเอาสมุดโน้ตที่ตัวเองจดไว้ท่องไว้เป็นอย่างดีเนี่ยไปด้วย และไม่รู้ตัวเลย จนกระทั่งยืนอยู่บนเวที มันสายเกินไปแล้วที่จะกลับไปเอาสมุดโน้ตนั้น แต่เงินมันกำลังจะมาหาผม จะให้ผมหนีไปอีกแล้วเหรอ กันซอบอกว่า ผมเลือกที่จะไม่หนีอีกต่อไป ผมต้องการเงินนั้นเดี๋ยวนี้และตอนนี้ และผมกำลังทำอยู่ กันซอบอกว่าเนื้อหาไม่สำคัญสำหรับผมอีกต่อไป ตอนนี้ผมพูดด้วยจิตวิญญาณ ผมพูดด้วยใจของผม ผมพูดด้วยความฝันอันมุ่งมั่น ผมพูดด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะทำให้มันเกิดขึ้น ผมไม่ได้พูดกับผู้ฟังเท่านั้น แต่ผมกำลังเป็นพระเจ้าที่กำลังขอบางอย่างจากจักรวาล ตอนนี้กันซอกำลังบอกสิ่งที่เขาต้องการ ถ้าหากเขาได้เงิน สามสิบ ล้านบาท กันซอได้อธิบายถึงแผนการก่อตั้งมหาวิทยาลัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งบนโลก ซึ่งจะเป็นที่ที่สร้างโอกาสมากมายให้กับคนหนุ่มสาว ให้เขาได้เรียนรู้ ให้เขาได้ลงมือทำ และยังได้พัฒนาโลกภายในของเขาด้วย